นะครับแลกเกอร์ ของฮอตเนี่ยนะครับ 8270C ที่ โฆษณาว่ากันทินเนอร์ ได้จริงไหมการน้ำมันเบรกการอะไรได้จริงไหมมาวันนี้มาทดสอบพิสูจน์กัน เดี๋ยวเผาให้ดู อันตรายอันตรายเอาไปไกลก่อน ทินเนอร์นะ สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยไปเร็วๆเลยนะครับมีพี่น้องถามไถ่เข้ามานะครับว่านี่ นะครับแลกเกอร์ ของฮอตเนี่ยนะครับ 8270C ที่ โฆษณาว่ากันทินเนอร์ ได้จริงไหมการน้ำมันเบรกการอะไรได้จริงไหมมาวันนี้มาทดสอบพิสูจน์กัน ทินเนอร์ก็นี่นะครับเป็นอะคริลิกของฮอตทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวเผาให้ดู อันตรายอันตรายเอาไปไกลก่อน ทินเนอร์นะ โอเคทินเนอร์ มาต่อเลยช็อตเดียวไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นไปอันนี้ไม่เล่นไฟแล้วนะ ทินเนอร์นะครับทินเนอร์นะครับเมื่อกี้จุดไฟไปแล้วทีนี้ไม่จุดนะครับเดี๋ยวอู่ไหม้นะครับ <laughs> อู่ไหม้ทีนี้ไม่จุดนะครับ อ่ะแล้วก็มา ไม่เช็ดด้วยนะครับปล่อยให้ซึมๆอย่างนี้เลย นะครับขูดด้วยอ่ะขูด นี่นะครับอันนี้เป็นทินเนอร์ไม่ใช่ 3A นะครับก็คือเป็นอะคริลิกเลยระเหยตัวช้า นะครับ ปล่อยให้มันแห้งระเหยไปในตัวเลยโดยที่เราไม่ต้องเช็ดตากล้องถอยไปหน่อยนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับชุดนี้นะครับผม ปริมาณ 3.6 ลิตร นะครับ 3.6 ลิตรแล้วก็พวก hard thinner 1กระป๋องก็ 0.9 นะครับ hard thinner ได้ไป 2 เพราะว่ามัน2ต่อ 1 และก็ แถมนะครับเป็นทินเนอร์ 2K คุณภาพสูง ให้ไปหมดนี่เลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับให้ไปหมดนี่เลยในราคา 2,500 บาทพ่นรถอีโคคาร์ได้ 3 คันนะครับตกคันละไม่ถึง 1,000 บาทนะครับได้แลกเกอร์คุณภาพเยี่ยม ultra high solid เซรามิกด้วยนะครับเซรามิกด้วยป้องกันทินเนอร์ป้องกันน้ำมันเบรกป้องกันน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195คลิปนี้เราจะไม่ตัดไม่ take อะไรทั้งสิ้นมาดู ทินเนอร์ละลายหายหมดแล้ว นะครับที่เป็นคราบๆอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมตากล้อง จ่อเยอะเดี๋ยวมันเบลอ นี่นะครับที่เป็นคราบอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ ไม่กัดตากล้องถอยไป นะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับกด inbox สั่งซื้อได้เลยนะครับผม 2,500 บาทต่อ 1 ชุดช่างหนุ่ม สวัสดีครับ